ครับ จากคลิปที่แล้วนะครับบ่าวอ้วนยกอยู่หมองหนึ่งนะครับ ยกกระดุงวันนี้ย้ายมาหมองใหม่ครับ แหกมานครับบานแรกโอ้โหปลาโดนแล้วครับโอ้โหนี่ มันมานนะครับ มาแหกมานนะครับได้สองตัวนะครับ ปลาหัวแข็งครับ บ้านบ่าวอ้วนเอิ้นปลาหัวแข็งเนาะ บ้านพี่น้องเอิ้นปลาอีหยังเนาะปลา ไอ้นี่เนี่ยเขาเรียกว่าปลาสร้อยนะครับปลาขาวสร้อยนะครับ บ้านบ่าวอ้วนเอิ้นปลาหัวแข็งนะครับ มา ลงหมองไม้นะครับผม มาอยู่บล็อกคอนเวิร์ตใหม่นะครับ บล็อกที่แล้วนั่นมัน น้ำบ่แห้งนะครับปลาบ่ค่อยขึ้นเท่าใดนะครับ ก็เลยย้ายมาอยู่บล็อกคอนเวิร์ตใหม่นะครับบล็อกคอนเวิร์ตนี่น้ำแห้งนะครับน้ำ แดงเลยนะครับ ก็โอเคแล้วครับบานแรกแหกมันนะครับได้สองตัวครับ ได้ปลาขาวกระบอกนะครับไอ ปลาขาวซอยว่าผิดครับปลาหัวแข็งนี่แหละครับปลาหัวแข็ง ปลาหัวแข็งตัวใหญ่ๆนะครับปลามองซีเส้นเครื่องพูนละ บานนี้กัดหมานกันครับโอ้ยหมานมีแต่ปลาปลากระเป้าครับ ปลาปลากระเป้าพุ่นนะตั้งสองสามตัวครับตัวนี้แหละครับตัวกัด สะดุ้งขาดนะครับ หลายหลายจับยัดใส่ถุงไว้ก่อนครับเอาปล่อยลงไปมันก็ ลงไปกัดสะดุ้งเขาอีกครับ เอาเก็บใส่ถุงไว้ครับ ไว้สามกินได้เด้เนาะครับเนาะกินได้อยู่มั้งครับแต่ว่าเฮ็ดบ่เป็นนะครับ มันเป็นพิษว่าซั่น มันสิตายเบื่อนะครับ กัดกระดุงเบาอ้วนจนว่าขาดเบิดครับนี่ เอาเสือกห้อยก่อนครับห้อยหูว่าซั่นปลาลอดออกเบิด กระดุงเกิดว่าขาดครับ มันกัดแป๊บเดียวครับเงี้ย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 แป๊บเดียวครับ เขียวมันโคมคมครับ บ่าวอ้วนอยู่ในยืนอยู่ในน้ำนี่ครับบ่ได้ใส่ถุงเท้าลงไปนี่มันกัดตีนนะครับ กัดนิ้วเลยครับมันต้องนิดว่าปลานะครับ มันโหดมากครับ น้องๆปลาปิรันย่านะครับ กัดสะดุ้งกัดนี่ครับ สมัยบ่าวอ้วนกลางมองโอสมัยว่าซ่าน ตอนที่บ่าวอ้วนกลางมองนี่ โอ้ยถ้ายามซาแป๊บเดียวนี่ครับเหลือแต่ กระดูกครับเหลือแต่ก้างปลาเนาะ มันกินไวมากครับ น้องๆปลาปิรันย่านะครับโอ้ยสอมกระดุ้งสอมสะดุ้งครับ อุ่นหูบักไงพุ่น เอ็นกระเซ็นน้อยๆยังมีตาเห็นหงครับ เอาสอดเอาฮัดไปนะครับ คันเฮาบ่สอมมันกะ ปลาถึกมามันรอดออกในเบิดครับ เซียนกะเซียนสะดุ้งหลายๆคน น่าสิรู้ดีนะครับเนาะ ม่วนดีคือกันครับบ่าวอ้วนมายกสะดุ้งเนี่ยม่วนม่วนครับ มันได้ลุ้นดีครับ แต่ว่ากะเมื่อยเอาเรื่องอยู่ครับเนาะผู้เพิ่นยกเบิดมือเพิ่นคือเก่งขนาดครับบ่าวอ้วนโตบักใหญ่ก็ยังเมื่อยครับสะดุ้งบ่าวอ้วนก็เก้าศอกพุ่นละวา ทีแรกก็เอาสิบศอกลงนะครับสิบศอกพอดีสะดุ้งมันเก่านะครับ มันเปื่อยมันผุครับ เปลี่ยนใหม่ครับ ใส่เก้าศอกลงไปนะครับ เก้าศอกกะปลากะมันขึ้นไปแล้วนะครับน้ำแรกนะครับ นี่น้ำสองนะครับปลาบ่หลายลุ้นต่อ